คำเตือน การจัดทำข้อมูล เราเป็นเพียงสื่อกลาง ใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ใช้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่เด็ดชาแนลคลิปนี้แอดก็มีเลขเด็ดมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยครับก็เป็นสูตรเลขลับเลขท้ายสองตัวงวดหนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามซึ่งสูตรนี้ก็จะมาบอกท่านผู้ชมใกล้ๆหวยออกนะครับเหลือเวลาอีกไม่กี่วันแล้วนะครับคลิปที่แล้วก็ได้บอกไปแล้วนะครับเราก็จะสรุปเลขเด่นมาให้ท่านผู้ชมกับเลขดับนะครับสำหรับงวดนี้ครับท่านผู้ชมครับเจ้าของสูตรนะครับเจ้าของสูตรสรุปมาได้ เลขเด่นได้แก่เลขเจ็ดนะครับเลขเจ็ด เลขเก้าแล้วก็เลขหนึ่งครับท่านผู้ชมครับเลขเจ็ดเลขเก้าแล้วก็เลขหนึ่งครับเลขเจ็ดนี้ครับเลขเจ็ดนี้จะเด่นไปทาง หลักสิบครับท่านผู้ชมครับเลขเจ็ดนี้วิ่งไปทางหลักสิบนะครับ หลักสิบครับท่านผู้ชมครับหลักสิบสอเสือนะครับเลขเก้าก็ วิ่งไปทางหลักสิบนะครับเด่นหลักสิบครับท่านผู้ชมครับสำหรับเลขหนึ่ง เลขหนึ่งตรงนี้ เด่นหน่วยนะครับท่านผู้ชมครับเราก็จะได้เลขเด่นหลักสิบได้แก่เลขเจ็ดเลขเก้าแล้วก็เลขหนึ่งหลักหน่วยนะครับท่านผู้ชมครับสำหรับงวดนี้ครับเลขดับมีนะครับท่านผู้ชมครับแม้แป๊บนะครับถอยแป๊บนะครับเอาละครับ เลขดับครับท่านผู้ชมเรามีเลขดับมาฝากด้วยนะครับเลขดับอย่าเผลอไปวางตามหลักนะครับท่านผู้ชมครับ ได้แก่เลขสี่เลขหกแล้วก็เลขศูนย์นะครับได้แก่เลขสี่ เลขหก แล้วก็เลขศูนย์ แล้วก็เลขเก้าครับท่านผู้ชมครับมีอีกตัวแล้วก็เลขเก้าครับท่านผู้ชมครับงวดนี้เลขดับมาเยอะครับเลขดับมาทั้งหมดทั้งมวลสี่ตัวครับสำหรับสามตัวหน้านี้ครับสามตัวหน้านี้สี่หกศูนย์นี่นะครับดับในหลักสิบนะครับท่านผู้ชมครับหลักสิบ อย่าเผลอไปวางในหลักสิบนะครับท่านผู้ชมอย่าเผลอไปวางในหลักสิบแล้วก็เลขเก้า ดับหลักหน่วยนะครับนอหนูนะครับดับหลักหน่วยอย่าเผลอไปวางในหลักหน่วยนะครับเราก็จะได้เลขทั้งเลขเด่นแล้วก็เลขดับนะครับเลขเด่นหลักสิบ ได้แก่เลขเจ็ดเลขเก้าเด่นหลักหน่วยได้แก่เลขหนึ่ง แล้วก็ดับหลักสิบได้แก่เลขสี่เลขหกเลขศูนย์อย่าเผลอไปวางนะครับแน่นอนนะครับถ้าวางนี่โดนเต็มๆนะครับ โดนกินแน่นอนนะครับ โดนเรียบนะครับแล้วก็เลขเก้าอย่าเผลอไปวางในหลักหน่วยครับคือหลักสุดท้ายของที่เราจะซื้อนั่นแหละครับเป็นเลขท้ายสองตัวงวดหนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามที่จะถึงนี้นะครับสรุปตามหลักครับท่านผู้ชมครับเราก็จะได้เลขชุดสองตัวมาตามหลักได้แก่ เจ็ด หนึ่งแล้วก็เก้า หนึ่งนะครับ เจ็ด หนึ่ง แล้วก็เก้า หนึ่ง ครับท่านผู้ชมครับงวดหนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามที่จะถึงนี้นะครับก็เป็นชุดสองตัวได้มาสองชุดครับท่านผู้ชมครับสำคัญเลขดับนะครับเลขดับตรงนี้นะครับท่านผู้ชมอย่าไปวางตามหลักเลยนะครับเลขสี่เลขหกเลขศูนย์อย่าวางในหลักสิบนะครับ แล้วก็เลขเก้าอย่าวางในหลักหน่วยแต่เลขเก้านี้เด่นในหลักสิบนะครับดับในหลักหน่วยเราก็มาวางได้นะครับเก้าหนึ่ง แล้วก็เจ็ดหนึ่งได้ครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมก็นำไปเทียบกับสำนักอื่นดูนะครับว่าจะตรงกับสำนักอื่นไหมนะครับสูตรของปู่ย่าตายายของแอดเองนะครับกว่าท่านจะสรุปสูตรมาให้เรานี่เราต้องไปนั่งเฝ้าทั้งวันเลยนะครับท่านผู้ชมครับไปนั่งเฝ้าทั้งวันแล้วก็ท่านจะสรุปมาให้แล้วก็จดมาฝากท่านผู้ชมครับก็จดมาได้ตามนี้แหละครับท่านผู้ชมเลขท้ายสองตัวงวดหนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เปิดสูตรเลขลับนะครับท่านผู้ชมครับเด่นเจ็ด เก้าในหลักสิบ หลักหน่วยเด่นหนึ่ง ดับหลักสิบเลขสี่เลขหกเลขศูนย์ ดับหลักหน่วยเลขเก้าสรุปชุดสองตัวได้เจ็ดหนึ่งเก้าหนึ่งก็ขอให้ท่านผู้ชมท่านจงโชคดีมีชัยทุกๆท่านนะครับรักทุกท่านครับขอบคุณครับ